จากบ้านของตน มุ่งหน้าไปเยี่ยมลูกชายและลูกสาวอย่างร้อนรนดวงกมลไม่เบิกบานด้วยประการใดยังไม่รู้ใจหดหู่ไม่รู้หายก็มีการะครั้งนั้นแล
บัดนี้ ในตอนนี้ แสงเหลืองเหลืองป่าเทือง ป่า ส่องมายังดอกโลกา นับผ้าฟ้าไกลสว่าง นะ ให้เช่าโลกได้เห็นทาง มวลสัตตารอตัดเตือ ได้หาเลี้ยงชีพปราทาง นะ แจ้งมาแล้วก็อาจยังตามเป่าฟังออกหาเจนตามพื้นดินแหลมทองโศกของใจหาไทยอา อาชีพคนมีหลายด้านการทำงานมีหลายอย่างแล้วแต่ไผ่ที่เฮ็ดต่างเพราะงานจ้างนั้นมากหลาย นะ มีผู้ดีมีผู้หายทุกขอบใครดอกการงาน ราชการสังคมสูง ต่ำสูงกลางผสมบางนะมีเจ้านายมีลูกจ้างอาศัยกันเงินเดือนใจ ผู้เป็นผู้ ดอกเป็นนาย เออถ้าขาดงานดอกบ่ เรื่องขันเงินที่ไต ก็บ่พอ นะผู้ลังคนวังตนเป็นเจ้าพอพอที่ว่ามีเงินหลายถ้าคนไตก็ทมเทเพราะว่าปี น้องเงินจางนะเดินผิดทางย่างผิดเป็นเห็นของดีกลายเป็นตัวยอมเป็นข้าพวกเจ้าสัวเพราะได้เงินมาใจไต ประทังทองให้อิ่มน้ำนะ ผู้นี้ผู้บ่มีปาดแหงลำบากซ้ำนะมาทุกยากดอกแดนเขียนอกรัก ม ลำเค็นเพราะบอก พี่คือชาวบ้าน นะผู้ตำรานเพราะเขามีเงินล้านเฮาคนจันทานอยู่ตามวางหาทำงานดอกรับจ้างท่านตามเพื่อนวาสนา นะฟังเสียงพวดอกแม่ป่า เว้าถึงค่าดอกเงินตาโหดยกเงินตาราคา รถแยกเป็นคนผู้เดินพื้น นะตอนเศร้ามายืนจอง มองไปไต่โบตางาย้อนก้าวตัวรักตา ผู้บาสุดดอกอยู่อย่างคันทางที่นางสบาย นะ ลืมพอเขตขอบกายแม่ยายยามาดาตน ต้นเคยหามา แวะแม่เจ้าควงได้ไปบ้าง อยู่ต่อมา อาศัยนางผู้เป็นน้อง เอาของไปเยี่ยมปากเมียเขาบ่ได้ไปกะหักได้เพราะความใส่น้องทรงถึง เดี๋ยวนี้มา น้ออยู่พึ่งบ้านหลังใหญ่ดอกเฮืองสูงเสียบาลืม ลงอาบเพื่อนฝูงก็จำแล้ว ไผสิตีก็ตามแล้วไผสิจาก็ตามสร้าง ไผสิมา เนื้อเก่าอ่านทางหูหน่อยคอยบอกฟัง นะลืมฮอดแบบผู้อยู่อย่างทางบ้านเก่าเคยมีสุขลูกทั้งสองคนเฮาคนละไปน้องสาวให้ไปเยี่ยม นะแต่เที่ยวไปก็หลายครั้งญาติเมียต่างเลยยังอยู่ หมู่ผู้ใดที่ว่าคอยก็ตามแท้แต่ที่ไทย ตอนนี้ หยุดดอกพักไว้ ไก่โตใหญ่พวมดอกเศร้าขัน หันไปฟังน้องสาวตนผู้ที่เที่ยวไปยามเยี่ยม นะเทียมเรือจริงไกลแล้วแล้วเต้าขันไก่ตีบอเพราะเหตุใดกะบอผู้ ตัวนั้นจังบ่ขัน สั้นดอกนา สาธา โอ้ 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 โอ้ย นอนนอน
แม่ใหญ่
เมื่อโสรัตตาเศรษฐีหนุ่มได้กล่าวเสร็จโสรัตตะก็ไม่สนความเป็นมาของมารดาแต่อย่างใดได้นั่งอยู่ในบ้านของตนด้วยความสบายใจ ก็มีนักกาละครั้งนั้น
แม่ใหญ่เอ้ย มาเป็นลูกไผ่เศรษฐีสามปีแล้วข่อยแม่ใหญ่